มาช็อปปิ้งเครื่อง packing ที่ Perfect Pack กันค่ะ นี่นะคะจะเป็นคุณวินะคะ คุณวิเนี่ยดูแลแบรนด์ Perfect Pack ซึ่งเขาจะมีเครื่องแพ็คของต่างๆ นานามากเลยนะคะวันนี้เลยมาขอคำแนะนำนะคะว่ามีเครื่องอะไรสำหรับส่งออนไลน์บ้าง
โอเค
ไปเปิดคาเฟ่บ้างนะคะ
ค่ะ อ่าคือเราก็จะจะเริ่มที่หมวดเครื่องอัดฝากระป๋องก่อนนะคะเครื่องอัดฝาของกระป๋องเราเนี่ยมันก็จะเป็นในส่วนของแพ็กเกจกระป๋องแบบนี้นะคะใส่ขนมแล้วก็เราจะมีในส่วนของเป็นใส่พวกเมล็ดธัญพืชกระป๋องของเราก็จะมีหลากหลายขนาดเลยเนี่ยค่ะอย่างนี้เลย
มาค่ะ เออ เครื่องแพ็คตัวนี้นะคะ มันทำงานยังไงอะฮะ
ก็ตัวนี้นะคะก็คือถ้าเป็นรุ่นนี้เลยนะคะก็จะสามารถตั้งค่าการซีลต่อเนื่องได้ซึ่งเราอ่ะจะสามารถใช้กระป๋องได้หลากหลายซีรีส์เลยอย่างเช่นก็คือเนี้ยซีรีส์สามศูนย์เจ็ดก็จะเป็นกระป๋องที่มีขนาด
อืม
diameter อยู่ที่ แปดจุดห้า เซนนะคะแล้วก็จะเป็นกระป๋องที่เป็นซีรีส์สองศูนย์สองซึ่งตัวเครื่องเนี่ยเขาอ่ะสามารถใช้กับความสูงได้หลากหลายเลยเพียงแค่เราแกนตรงนี้นะคะแค่ปรับ
อืม ให้ขึ้นลง
ใช
ขึ้นล่ง
ใช่ให้เหมาะสมกับความสูง
แล้วหัวตรงนี้ล่ะคะหัวตรงนี้คือสามารถปรับได้ไหมเอ่ย
ค่ะ ตัวนี้เราจะเป็นชุดโมนเราก็คือสามารถทำการเปลี่ยนได้จะเป็นกระป๋องขนาดเล็กขนาดใหญ่ก็คือเปลี่ยนได้หมดเลยค่ะ
อ๋อ โอเค ก็คือแค่ซื้อหัวตัวนี้เพิ่มก็คือสามารถเลือกได้เลยว่าหัวต้องเอาต้องการแบบเส้นผ่าเขาจะดูกันที่เส้นผ่าศูนย์กลางนะคะว่าขนาดเท่าไหร่
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ตัวนี้เป็นแบบ standard ที่น้ำเห็นทั่วๆไปนะคะตัวนี้ที่เห็นทั่วๆไปอ่ะอันนี้กี่เซนนะคะ
แปดจุดห้า เซนค่ะ
แปดจุดห้า เซนนะคะตัวนี้เหมาะสำหรับการที่สมมุติเราอยากจะทำแครกเกอร์อยากจะทำคุกกี้ต่างๆนานานะคะก็คือสามารถใส่ตัวนี้ได้เลย
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะใช่เลย
ดีงามมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคอ่ะแล้วนอกจากเครื่องแพ็คที่มีต่างๆนานาเห็นมันจะมีหลายๆรุ่นเลยค่ะมันก็จะมีรุ่นธรรมดาแล้วก็รุ่นที่มัน
อ่า
advance ขึ้นมาด้วยเนาะพวกนี้ก็คือแล้วแต่ว่ามาเลือกได้ว่าอ่ยากได้ประมาณไหน
ใช่ค่ะ ใช ใช
นะคะแล้วตัวนี้ล่ะคะพวกนี้
่ ตัวนี้ก็จะเหมาะกับที่ว่าตั้งโชว์หน้าร้านเพราะว่าเนื่องจากตัวเครื่องของเขาก็จะมีขนาดกระทัดรัดนะคะแล้วก็จะมีดีไซน์ที่เป็นสีสันนะคะซึ่งตัวนี้ของเราอ่ะก็สามารถใช้ได้ทั้งที่เป็นซีรีส์ที่เป็นใส่ขนมแบบนี้ที่โชว์เมื่อกี้นะคะ
อ๋อ
หรือเป็นกระป๋องเครื่องดื่มก็ได้
คือตัวเนี้ยมันก็ไว้ปิดฝากระป๋องเช่นกันเพียงแต่ว่ามันแค่สวยงามกว่าหน่อยนึงก็คือ
ใช่ เนี่ยค่ะวางเข้าไป
ตัวหัวตัวหัวมันฟิกเพียงแต่ว่าความสูงปรับได้
ความสูงเราจะถูกใช้กับบล็อกตัวนี้นะคะ
อย่างนั้นไหมคะ อืม
คือถ้าเกิดกระป๋องที่มีขนาดไม่สูงเราจะใช้บล็อกที่สูงแต่ถ้าเกิดกระป๋องที่มีลักษณะความสูงอยู่แล้วเราก็ใช้บล็อกที่มีขนาดเล็กลงใช่
อ่ามาลองลองเอาไว้อย่างนี้ใช่ไหมคะให้มันสูงถึงตัวนี้
ใช่ค่ะ ใช่
ยกตัวอย่างอย่างเช่นเวลาเราจะทำเนี่ยตัวนี้มันสูงปุ๊บก็เอานี้ใส่แล้วอันนี้เข้าไปใส่ประมาณอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคมันก็คือปรับที่ ปรับที่เอาบล็อกมามาคอย่ยันไว้
ใช
แล้วเวลาได้มาอย่างสายคาเฟ่อะค่ะ อย่างสายที่เปิดคาเฟ่แล้วมีหน้าร้านนะคะ ก็คือสามารถทำกาแฟแล้วให้ take away กลับได้เลยง่ายเนาะ
ใช่อันนี้ลูกค้าเราน่ะคือแบบว่าเขาเรียกว่าซื้อเครื่องนี้ไปใช้โชว์หน้าร้านเยอะมาก
อืม
ซึ่งตัวนี้ความพิเศษของเรา เราจะจะแถมบล็อกอันนี้ความสูงให้สองขนาดเลยนะคะ
อ๋อดีจัง
เพียงแค่ลูกค้าแจ้งว่าต้องการใช้กระป๋องความสูงเท่าไหร่ เราแถมให้เลยสองความสูงนะคะ ลูกค้าเพียงแค่เอาไปเปลี่ยน
ดีเลยค่ะ อันนี้ได้ two in one ได้น้ำด้วย ได้เป็นกระป๋องของแห้งด้วย ก็ค่อนข้างคุ้มนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันกันอีกนะคะ เครื่องนี่ อันนี้สนใจมากเลย
เครื่องติดเทปกาว
อันเนี้ย ติดเทปกาวค่ะ คือเรื่องของเรื่องอ่ะ ถ้าสมมุติคนที่แพ็คของเยอะๆนะคะ เอ่อสายคนที่ขายของออนไลน์นะ
ค่ะ
สิ่งที่เวลาเหนื่อยมากกับการติดไอเนี้ย ติดเทปกาวหมุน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 อย่างเงี้ยมันใช้แรงเหมือนกันนะ เพราะว่าถ้าเราส่งวันหนึ่งหลายๆร้อยกล่องอะมันก็ค่อนข้างเหนื่อยเหมือนกันนะคะน้ำมาเห็นเนี่ยมันจะมีเครื่องนี้นี่คือถือว่าเล็กสุดแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ก็นี้จะเป็นเครื่องขนาดเล็กที่สุด
ประมาณนี้ เครื่องแพ็คโอเคโอเค
ใช่
เครื่องนี้มันทำงานยังไงอะฮะ
ก็คือตัวกล่องเนี้ยเราอ่ะจะพับก้นเขาอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็เอาดันเข้าเครื่องอย่างนี้ ก็คือเราใส่ของนะคะ ใส่ของเข้าไปพับเขา แล้วก็ดันเข้าไป มันก็จะติดเทปกาวข้างบนและข้างล่างพร้อมกันเลย
อ๋อ
ค่ะทีเดียวเลย แล้วมันก็จะออกมาเป็นการติด
ปึ๊บ
แบบนี้ปุ๊บ
เป็นแบบนี้เลย
ด้านบน
สามารถใช้กับหลายๆกล่องหลายๆไซส์ได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ ก็คือของเราอ่ะจะมีความสูงสูงสุดเนี่ยก็คืออยู่ที่ความสูง
อ่า
หกสิบ เซนนะคะ เล็กสุดก็จะอยู่ที่ สี่สิบ เซน หรือจะเป็นสินค้าที่สั่งผลิตออเดอร์ตามความสูงได้เลย
อืม โอเค
เครื่องติดสติกเกอร์ค่ะ
อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องติดสติกเกอร์ของแบรนด์ต่างๆ อย่างนี้ใช่ไหมคะ อย่างเช่นเรามีกระป๋องแล้วเราแบบเอ่ออยากจะติดสติกเกอร์ก็วางลงไป
ใช่ค่ะ
นะคะ
ก็คือจะเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับตัวสินค้าด้วยนะคะ ก็คือแพ็กเกจธรรมดามันเรียบ เราก็ต้องเพิ่มในส่วนของตัวสติกเกอร์ที่แบบว่าทำให้เห็นเขาเรียกแบรนด์ของของเรานะคะ ทำให้การขายสินค้าก็คือราคาจะได้ up ขึ้นด้วยนะคะ
อ่าให้มันมีแบรนด์นะคะก็แบบวางปุ๊บ
ใช่ แล้วก็เพียงวางกระป๋องลงไป
แล้วก็กดลงมา
ใช่เครื่องก็ทำงานติดรอบกระป๋องค่ะ
โอเค
ก็จะเป็นการซีลปิดปากถุงนะคะ ก็คือเราใส่ของเข้าไป แล้วเราก็คือวางของเนี่ยถุงเนี่ยเข้าไปที่ตัวเครื่องมันก็ทำการลำเลียงเป็นระบบสายพานืเข้าไปติดให้ซีลให้เรานะคะ
อ ม
ก็คือในส่วนของตรงเนี้ยจะเหมาะกับแม่ค้าพ่อค้าออนไลน์ หรือแม้แต่แบบว่าร้านที่เขาทำการส่ง ทั่วไป
ก็คือ ขอให้ให้ตั้งเป็นถุงแบบตั้ง
ใช
ถุงแบ่ บตั้งแล้วก็เข้าเครื่อง แล้วมันก็จะซีลได้เลยอืม
ใช่เครื่องของเรามีสอง สอง สองรุ่นค่ะ ก็คือเป็นแนวนอนก็ได้ ก็คือนอนเครื่องนอนถุงเข้าไป หรือจะเป็นแนวตั้งตั้งถุงเข้าไป ก็คือได้ทั้งสองแบบเลย
อืม เครื่องถัดไปนะคะ อันนี้จะเป็นเครื่องซีลอะไรเอ่ย
อันนี้จะเป็นเครื่องซีลปิดปากถุงเหมือนกัน แต่ว่ามันจะทำการเติม ระบบลมเข้าไปในตัวถุงทำให้ถุงอะพอง
อื
ถุงพองก็คือจะลดเรื่องการแตกหักของสินค้าค่ะ
ม สำหรับเครื่องสุดท้ายนะคะที่เราสนใจมันคือเครื่องนี้ค่ะจริงๆเขามีเครื่องแพ็คต่างๆมากมายนะคะแต่ตัวนี้นะว่าเหมาะกับสายคาเฟ่ร้านน้ำอะไรต่างๆนะคะก็คือจะเป็นเครื่องที่ไว้ซีลปากแก้ว
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นชานมต่างๆที่ขายตามร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะใช้ตัวเครื่องเนี้ยซีลปิดปากนะคะ ก็คือลูกค้าสามารถ take away หรือว่าสั่งซื้อหน้าร้านแล้วก็คือกินเจาะกินได้เลย ถ้าเกิดคุณลูกค้าสนใจเกี่ยวกับหมวดสินค้า packing เครื่องซีลเครื่องบรรจุนะคะ ก็คือสามารถติดต่อมาทาง ไลน์ แอดแบรนด์ Perfect Pack ได้เลยนะคะ ก็คือมีแอดนำหน้าแล้วก็พิมพ์ Perfect Pack ค่ะ ยินดีให้บริการและให้คำแนะนำค่ะ
สำหรับสายที่จะเปิดเบเกอรี่หรือว่าเปิดคาเฟ่หรือแม้กระทั่งขายออนไลน์นะคะนี่นะคะที่ Perfect Pack นะคะครบจบทุกอย่างให้คุณเลย